สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว The Sims Free Play ทุกๆคนเลยนะคะ วันนี้มาเจอพี่สาใน อี พี ที่ หก นะคะ ใน อี พี ที่ หก หลังจากที่ห่างหายกันไปหลายวันเลยเนาะ อ่า วันนี้พี่สาจะพามาทำ เควส อ่า อ่า เป็นบ้านริมทะเลนะคะ ที่สามารถซื้อบ้านได้ริมทะเลนะคะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา <laughs> หลังจากที่พี่ เอ่อ หลังจากที่เราพี่สามาหลายวันแล้วนะคะ เอ่อ พี่สาจะใช้วันนี้ วันนี้ วันนี้พี่สาจะใช้ อ่า ซิมที่ชื่อตัวว่าบุญทิ้งกับบุญรอดนะคะ สองคนนี้เขาเป็นแฟนกันเรียบร้อยแล้ว <laughs> เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่สาก็เล่นบ้างนะคะ แล้วก็สร้างตัวละครตอนนี้มีแปดตัวเนาะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกเนี่ย เควสเขาบอกว่าให้เราเนี่ยกดอ่านที่ magazine นะคะ magazine magazine อ่า ถ้าสมมติว่า เอ่อ บ้านเนี่ยเราไม่มีพอนะคะ มีไม่พอหรือว่าไม่มีอุปกรณ์ในการที่ เอ่อ จะเล่นนะคะ เราก็เปลี่ยนบ้านนะคะ อย่างของบุญทิ้งกับบุญรอดเนี่ย อุปกรณ์ไม่พอนะคะ สาก็จะกลับไปใช้สมชายกับมะขินดีกว่า อันนี้เราก็เก็บไปนะ อ่า ไปสมชายมะขิน เพราะว่าบ้านสมชายกับมะขินเนี่ยมีทุกอย่างครบเลยนะคะ อืม มา ขั้นตอนแรกเนี่ยเขาบอกให้เรานะคะ อ่าน แมกกาซีนนะคะ แล้วก็กดนี่ แล้วก็ใช้สคริปต์เลยนะคะ อืม ตะดึง เสร็จปุ๊บ เขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยกดที่คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ คอมพิวเตอร์ นะคะ อยู่ไหนเนี่ย คอมพิวเตอร์บ้านเธออยู่ไหนเนี่ย สมชาย เธออย่าบอกนะว่าบ้านเธอไม่มีคอมอ่ะ หืม เดี๋ยวฉันหาก่อน อ๋อ นี่ไง หืม เกือบไปแล้วมาละเธอ อ่า สมชายไปที่คอมสิคะ แล้วก็กดตัวนี้นะคะ ตะดึง วันนี้พี่สาอาจจะแบบไม่ได้ทำเร็วนะคะ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องราวระหว่าง อ่า สมชายกับมะขินคุยกันเนาะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยไปกดที่โทรศัพท์ โทรศัพท์อยู่ไหน นี่นี่นี่บ้านสมชายโทรศัพท์อยู่นี่ เราก็จะให้สมชายใช้โทรศัพท์นะคะ กดตรงนี้ จะดึง ใช้สคริปต์เลย อ้าว ไม่ไป <laughs> ไปแล้ว เสร็จปุ๊บ เขาให้เราเนี่ยไปกดที่ทีวี ทีวี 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 เอ่อ ทีวี นี่ อาจจะมึนๆหน่อยเนาะ แล้วก็กดตัวนี้ค่ะ ตึง แล้วก็ทำให้มันรวดเร็วนะคะ เอ่อ เควสนี้นะคะ บ้านริมทะเลเนี่ย <coughs> จะไม่ ไม่ ไม่ ไม่เยอะนะคะ พี่สาก็จะรีบๆเนาะ ต่อไปเขาให้เราเนี่ยกดที่เครื่องชงกาแฟ เนี่ย บ้านสมชายกับมะขินมีเยอะ แล้วก็กดตัวนี้ ตึ้ง แล้วก็นี่เลย สคริปต์ ให้มันรวดเร็วทันใจนะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะให้ อ่า ไปที่สวนนะคะ ไปที่สวนสาธารณะ กดตัวนี้ อืม เสร็จปุ๊บมาที่สวนสาธารณะ เก็บก่อน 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 สวนสาธารณะ แล้วเราก็เรียกซิมมาที่สวนสาธารณะนะคะ อ่า เราอยากใช้ อืม พี่สายอยากใช้บุญทิ้งนะคะ เราจะจะเรียกบุญทิ้งมา โอเค ผ่านแล้ว เสร็จปุ๊บ เขาบอกว่าให้บุญทิ้งเนี่ยไปกดเป็ดที่สวน บุญทิ้งเธอไปกดเป็ดสิ เป็ดเธออยู่ไหน อ๋อ อยู่นี่ อ่ะ ซูมเป็ดซะหน่อย อื้อหือ หัวเขียวเชียว แล้วก็กดตัวนี้นะคะ กดเลยค่ะ รวดเร็วทันใจ แล้วก็กดเป็ดที่สวนอีกครั้งหนึ่ง นี่เอาตัวนี้ละกัน เธอเธอเขากดฉันทำไมเนี่ย ฉันกำลังจะหาปูหาปลากินเนี่ย โอ้ ไม่ได้เรื่องเลยตาบุญทิ้งนี่ เออ โอ้ จะให้ข้าวฉันก็ไม่บอกนะ อืม ต่อไปนะคะ เขาก็บอกว่า ให้ไปทำพายฟักทอง พายฟักทอง แล้วก็ปล่อยบุญทิ้งอยู่นี่ แล้วก็กลับไปบ้านของ <coughs> สมชายนะคะ เพื่อเราไม่ต้องมาพาซิมเข้าซิมออกเนาะ โอเค พายฟักทอง เหมือนมะขินนะ เหมือนมะขินจะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านทำอาหาร แล้วก็ให้มะขินทำนะคะ แล้วก็กดตัวนี้ เราทำพายฟักทอง พายฟักทอง พี่สามีทริคในการเล่นอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือเวลาเราให้ซิมทำอาหารเนี่ย เรา เราต้องจำว่า เควสแรกๆเนี่ยนะคะ ที่เราใช้ซิมทำอาหารเนี่ยค่ะ เราใช้ซิมตัวไหนนะคะ ในการทำ เควส นะคะ เพราะว่าซิมตัวนั้นเนี่ยจะมีทักษะในการทำอาหาร สามารถทำอาหารเนี่ยได้หลายอย่างนะคะ หลายเลเวลนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่จะ <coughs> ที่จะบอกทุกคนนะคะ วันนี้พี่สาขอโทษด้วยนะ วันนี้เสียงอาจจะไม่แบบเจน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 เหมือนเมื่อก่อนนะ พี่สาไม่ค่อยสบายนะคะ แล้วเขาก็บอกว่าให้เราเนี่ยกดที่อ่างล้างมือ อ่างล้างมือ อ่า อ่างล้างมือ อ่างล้างมือตรงนี้ แล้วก็กดตัวนี้ วันนี้พี่สาอาจจะไปแบบช้าๆ ไม่เร็วเหมือนเมื่อก่อนนะคะ <laughs> มีน้องบอกว่า พี่คะ หนู หนู หนูดูเอามันมากเลยค่ะ แต่หนูทำตามไม่ทัน <laughs> พี่สาขำอะแบบ โอ้ย พี่สาขอโทษนะที่พี่สาแบบ ไวเกินไปนะคะ ต่อไปเนี่ยเขาบอกว่าให้เรานะคะไปสร้าง ตัวเหมือนร้านอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่สาบอกว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ เลื่อนไปทางนี้ เป็นอยู่ตรงนี้ นี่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 อยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ตรงประตู เรากดสร้างเลย แล้วก็ใช้สคริปต์เหมือนเดิม นี่เสร็จแล้ว แล้วก็ให้ซิมเนี่ย อ่า เขาบอกให้เราเนี่ยใช้ซิมทำงานนะคะ ทำงานอยู่ที่นี่ ที่เนี่ย อืม เราจะให้ อ่า มุนทิ้งละกัน ทำงานที่ อันนี้ใช่ไหมคะ อันนี้นะคะ กดอันนี้ อ่า ผ่านเควสแล้ว บุญทิ้งก็จะมีงานทำนะคะ แล้วเขาก็บอกให้เราเนี่ยกดไปที่ สเตอริโอ สเตอริโอ แล้วก็ไปบ้านที่สมชาย <coughs> ให้กด สเตอริโอ นะคะ มาคิดละกัน สเตอริโอ เธออยู่ไหนอะ เธอ สเตอริโอ เธออยู่ไหนอะ <laughs> บ้านเธอมีสเตอริโอไหมอะ แต่ฉันซูมก่อนฮะ ฉันหาก่อนนะ บ้านเธอมีสเตอ อ๋อ นี่ไง สเตอริโอ บ้านเธอ โอเค แล้วก็กดตัวนี้นะคะ ป๊อก อืม อยู่ไหนเนี่ย ใครมาเต้น ฉันขอดูก่อน อ๋อ ต้องกด เพราะว่าเขามาไม่ได้ ต้องกดเรียกเขามาก่อนนะคะ โอเค แล้วก็กดนี่ ป๊อป อ๋อ ฉันเต้นไม่ได้เหรอ เธอเต้นไม่ได้ ทำไมเธอเต้นไม่ได้อะ มันบักเหรอเนี่ย บักหรือเปล่า โอเค ฉันลองให้สมชาย เต้นสิ อ้าว อ๋อ ไม่ได้อีก ทำไมอ่ะ ทำไมถึงเต้นไม่ได้เอ่ย แต่ฉันย้ายไปไว้ห้องอื่นก็ได้ เดี๋ยวเราจะย้ายสเตอริโอไปไว้ห้องอื่นนะคะ ถ้าสมมติว่ามันเต้นไม่ได้ มันอาจจะอึดอัดหรือเปล่าเนี่ย อืม ไม่แน่ใจนะ อะย้ายไปไว้ห้องนี้ละกัน เสียดายจัง อ้าว ไม่ได้อีก มาห้องไหนล่ะ อืม สเตอริโอเหรอ ไว้นี่ได้ไหม ตรงนี้อะ ตรงนี้เอาไม่ได้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ได้ไหม เออ ตรงนี้น่าจะได้นะ สเตอริโอ อ่า ถูกใจ เอา อ่ะ ลองดูนะคะ สเตอริโออยู่ตรงนี้ จะเต้นได้ไหมอ่ะ อืม ลองดูนะ ว่าจะเต้นได้ไหม บางทีมันก็ผิดพลาดนะคะ บางทีบ้านที่เขาสร้างให้เรามาเนี่ย เต้นไม่ได้ อ้า แต่อยู่ตรงนี้เต้นได้เฉยเลยอะ โอ้โห ตรงนี้แคบกว่าตรงนั้นอีกนะ สงสัยอยากให้เปลี่ยน แล้วเราก็สคิป โอเค ต่อไป อ่า เราได้เสร็จ quest แล้วนะคะ นี่เราได้บ้านริมทะเลแล้ว โอ้ สวยมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะว่าวิธีการซื้อบ้านริมทะเลเป็นยังไง นี่ค่ะ บ้านริมทะเลเนี่ยเราสามารถกดซื้อได้เลยนี่นะคะ มันก็จะเห็นวิวทะเลนะคะ เดี๋ยวพี่สาจะลองซื้อให้ดูเนาะ ซื้อเอาหลังไหนดี ค่ะ หลังจากที่เราทำ quest บ้านติดทะเลไปแล้วนะคะ เราก็จะมาดูกันเนาะว่ามันเป็นยังไง แบบนี้แบบนี้ แต่พี่สาจะเข้าไปนะคะ ไปเข้าไปดูเลย คือพี่สาเนี่ยได้ซื้อที่ดินเปล่านะคะ แล้วก็พี่สาได้ทำประตูนะคะ ออกมายังชายทะเลได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่สาจะมาสอนนะคะ วิธีการทำประตูที่ออกมาชายทะเลเนี่ยทำแบบไหนนะคะ วันนี้พี่สาก็ไปก่อนเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้า อี พี ที่เจ็ดนะคะ เอ่อ เป็น อี พี ทำ เอ่อ เกาะนะคะ อีกเกาะหนึ่ง วันนี้พี่สาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้หรือไม่ก็วัน วันมะรืนนี้นะคะ พี่สาจะมาทำ quest ต่อไปให้ดู <laughs> ให้ได้ดูนะคะ วันนี้ลิ้นพันกันมากเลยนะคะ พี่สาจะไม่ยอมให้น้องๆรอนานไปมากกว่านี้นะคะ พี่สาขอโทษนะคะ สำหรับที่น้องๆที่รอนานนะคะ พี่สามี เอ่อ ธุ- ธุระทำส่วนตัวนิดหน่อยนะคะ วันนี้พี่สาก็กลับมาแล้วนะคะ เดี๋ยวไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนนี้นะคะ พี่สาจะทำมาทำ quest ต่อไปให้นะคะ วันนี้เรามาลากันด้วย อ่า การ เข้าออกประตูนี้ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวเราเรียก จิมมาดีกว่า อ่า นี่ แล้วเราจะให้เขาเนี่ยมาอยู่ตรงนี้ ดูซิ ว่าพี่สาทำประตูเนี่ย แล้ว ใครเนี่ย คนนี้คือใคร สมชาย เออ สมชายจะออกได้ไหม ให้อยู่ตรงนี้เลย สมชาย เร็ว มาดูซิ พี่สาทำประตูออกได้ไหม นะคะ ซูมๆเลย สมชาย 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 เอ้า ไปไหนแล้วเนี่ย อ้า อ่าสมชายไม่ได้อ่ะสมชายเอ้ยสมชาย ดีไลน์หายไปตั้งปีกว่า <laughs> ออกได้ไหมเอ้ยเห็นไหมคะพี่สาสามารถทำให้สมชายมาเล่นน้ำทะเลได้ด้วย เดี๋ยวคลิปหน้าพี่สาจะมาสอนทำนะคะ วันนี้พี่สาไปแล้วนะ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกการไลค์ ทุกการแชร์นะคะ อย่าลืม subscribe นะคะ ช่วยกดไลค์ช่วยกดแชร์ให้พี่สาด้วยนะคะ พี่สาจะได้มีกำลังใจดีๆ มาทำคลิปให้น้องๆได้ชมนะคะ เครดิตคลิปในวันนี้นะคะ คือ The Sims Free Play Thailand และ The Sims Free Play นะคะ กลุ่ม The Sims Free Play นะคะ ของพี่หนูนะคะ วันนี้พี่สาไปแล้วนะคะ และสมชายก็ไปแล้ว บ๊ายบาย